แล้วสีข้างล่างที่
เหลือเดินท่อกับทัด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไร
รถบริษัทกู
มึงคิดดิใช้ไง
เอาไงครับนาย
เอาไงล่ะคิดดิ มึงใช้สติมึงใช้สติก่อน
วิ่งลงไปทันไหมครับนาย
โอ้ยใจหายเว็บตึกตั้ง4-5 ชั้นใครจะวิ่งไปทันมันไม่ทันหรอก
ลองคำนวณลองวัดดูก่อนไหมครับนายนะครับเอาตลับเมตรมา
เอาเร็วเร็วเร็ว
ชูไว้เดี๋ยวกูมองไม่เห็น
เร็วเร็ว
มาที่ไหน
เอาถึงแล้ว มาเท่าไหร่
23 เมตร 60ครับจากตึกลงมาก็ประมาณ50ครับ
12 กิโลกว่าไม่ทันแล้ว เอารถมึงไปแล้ว
เรา โดดลงมาเลยได้ไหม
ตึก4 ชั้นนะมึงโดนหาพ่อมึงเหรอโดนมันก็ตายแล้วสิ
ก็ แต่งั้นเราไม่ทันนะงั้นเราไม่ทันแล้วครับนาย
มึงก็หาวิธีอื่นสิ
ลองกลับไปตั้งต้นก่อนนะครับ
เอาไปมันเดี๋ยวมันไป
แล้วถ้าเราโทรหาตำรวจนะครับ
ตำรวจกว่าจะซักประวัติมึงอีกมาไม่ทันหรอกมันเอารถไปแล้ว
แล้วให้ทำไงครับ
เฮ้ย แล้วถ้าเราหาอะไรปามันนะ
พวกโจรก็จะหนีไปไงนาย ยังอ่ะ
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> โยนมาทำดี <laughs> มันโยนไม่ถึง มีแห้งทำดีบ่เฮ้ย
เอาไงดีครับนาย ปล่อยให้มันล้อเลียนเราแบบนี้ไม่ได้นะนาย
กูผิดเองแหละ กูคิดว่า กูต้องเชือดลิงให้ไก่ดู
ยิงมันเลยไหมนาย
ล่อแม่งเลย ลุย อ่ะ ปืนเป็นไรอ่ะ
ไม่มีกระสุนครับนาย
แล้วลูกปืนอยู่ไหน
กระสุนอยู่บนรถครับกฎหมายเขาบอกให้แยกออกจากกัน
กูว่าคงทำอะไรมันไม่ได้แล้ว
ทำไม โจรต้องมาขโมยรถเราด้วยครับนาย
ก็เพราะนี่มันคือรถ Toyota Hilux Revo D Z Edition
แล้วไง
ก็เพราะว่ากระบะ4ประตูคันนี้ตัวเตี้ยแต่งง่ายจัดทรงสวยแต่งสไตล์ไหนก็เท่ของแต่งก็เยอะหาของแต่งก็ง่ายใครๆเขาก็แต่งกัน
แล้วไงต่อ
ดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยวไฟหน้าไฟท้ายแบบ LED ลงตัวด้วยโป่งล้อ wide body ที่มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วจัดทรงง่ายแต่งสไตล์ไหนก็เท่ภายในกว้างนั่งสบายพร้อมเครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และช่วงล่างปรับจูนใหม่ GR Sport Suspension ทำให้ Hilux Revo D Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อคันนี้ขับสนุกแน่นหนึบทรงตัวมั่นใจสไตล์สปอร์ต
แล้วเราจะเอายังไงครับนาย
กูว่านะ เราคงต้องปล่อยมันไป
มันไม่งัดต่อ
กูบ่อยากเฮ็ดแล้ววะ ไปหางานสุจริตเฮ็ดเป็นหยัง
โอ้ยมึงบ้าปะเนี่ยนี่เราเป็นโจรนะเว้ย
เป็นได้มันก็กลับตัวได้
ถ้าเราไม่ทำอ่ะแล้วเราจะเอาอะไรกินอ่ะ
มึงโลภหน้ามืดตามัวจนทำให้มึงเสียความเป็นมนุษย์
จริงๆกูก็อยากจะหางานดีๆทำ เหมือนคนอื่นเขาบ้างว่ะ ทำงานสักปี2 ปี จะได้สลิปเงินเดือนมาออกรถ ไม่ต้องมาขโมยรถคนอื่นเข้าแบบนี้
มันต้องจังซี่ติเพื่อน กูภูมิใจในตัวมึงวะ ทิมเลย ไปหาสมัครงานกันเฮา
นายครับ
อะไร
มันเดินออกจากรถเราไปแล้วนะ
เลิกเป็นโจรแล้วเว้ย
แล้วเว้ย
มันไม่ปล้น
เอาเฮ
มันไม่ปล้นนะ มันไม่ปล้น